ครับก็ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับเช้าวันใหม่นี้ที่เราได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งพี่น้องครับผมอยากจะให้พี่น้องทำสิ่งหนึ่งก็คืออยากจะให้เรา ทักทายคนซ้ายมือขวามือว่า วันนี้ทำไมคุณดูดีจังเลยครับ โอเคเราขอบคุณพระเจ้าเนาะผมก็อยากจะหนุนใจท้าทายพี่น้องทุกๆคนนะที่เรา มาร่วมกันเนาะผมไม่อยากจะให้เราเหมือนกับซีเรียสหรือว่ามารู้สึกเหมือนกับ อายหรือว่าเรารู้สึกว่าเราเหมือนกับอยากจะแบบอยู่แบบคนเดียวอยากจะให้เราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในพระเจ้าและก็อยากจะให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับพี่น้องในคริสตจักรผมอยากจะให้เราเติบโตไปด้วยกันเนาะไม่ว่าคนที่เรา ยังไม่รู้จักหรือว่าคนที่เราไม่เคยคุ้นเคยแต่อยากจะให้เราทักทายซึ่งกันและกันเมื่อเราเข้ามาพระเจ้าผมเชื่อว่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะสร้างบรรยากาศแห่งความอบอุ่นในไฟวิญญาณเอเมนนะครับพี่น้อง พี่น้องครับสำหรับเช้าวันใหม่นี้ก็อยากจะขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ผมก็อยากจะหนุนใจท้าทายพี่น้องสำหรับพระวจนะคำของพระเจ้าต่อจากอาจารย์อลันที่ได้แบ่งปันหรือว่าหนุนใจเราสำหรับอาทิตย์ที่แล้วเกี่ยวกับการอัศจรรย์หรือว่าการทรงเจิมหรือว่าการที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตอยู่ท่ามกลางชีวิตของเราหรือว่าการที่ได้รับการทรงนำที่มาจากพระเจ้าหรือว่าการขับเคลื่อนของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทำให้กับสาวกหรือว่าและผู้รับใช้ของพระเจ้า ในกิจการที่เรา อาทิตย์ที่แล้วที่เราได้อ่านที่เราได้เรียนรู้ในสิ่งที่พระเจ้าทรงทำกับ สาวกของพระองค์ในการที่ได้มีส่วนร่วมในพันธกิจของพระเจ้าหรือว่าในการก้าวหน้าไปกับพระองค์ผ่านทางการทรงเจิมหรือว่าผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์พี่น้องครับผมอยากจะต่อจากอาจารย์อาลานสำหรับ พระวจนะคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่นี้หัวข้อเรื่องของผมก็คือที่ผมได้ตั้งไว้ก็คือไฟแห่งการทรงเจิมของพระเจ้าหรือว่าไฟของพระเจ้าที่จะเจิมเหนือชีวิตของเราที่จะแตะต้องที่จะสัมผัสเหนือชีวิตของเราไฟวิญญาณที่เราจะได้ก้าวหน้าไปกับพระเจ้าและจะได้เห็นถึงหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นเมื่อมีการเจิมของพระเจ้าเมื่อมีไฟของพระเจ้าเมื่อมีการทรงสถิตของพระเจ้าในชีวิตของเราหรือว่าการแตะต้องการสัมผัสที่พระเจ้าสัมผัสชีวิตของเรา เราจะได้รับการเปลี่ยนแปลงเราจะได้รับการเติมเต็มและเราจะได้รับการทรงนำที่มาจากพระเจ้าและหลายๆอย่างจะเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างที่จะเป็นพระพรในชีวิตของเราพี่น้องครับเราจะมาดูตัวอย่างด้วยกันในพระธรรม กิจการบทที่9ข้อที่ 3เป็นต้นไปนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ในกิจการบทที่9ข้อที่3เป็นต้นไปได้กล่าวไว้ว่าเมื่อเขาเดินทางมาเกือบถึงเมือง ดามัสกัส ทันใดนั้นก็มีแสงสว่างจากฟ้าและฟ้าสว่างส่องแวววับรอบตัวซาโล เขาล้มลงกับพื้นและได้ยินพระสุรเสียงตรัสกับเขาว่าซาโลซาโลเจ้าข่มเหงเราทำไมสิ่งนี้ที่ผมอยากจะหนุนใจหรือว่าท้าทายพี่น้อง สำหรับพระวจนะคำของพระเจ้าคือการที่ พระวิญญาณบริสุทธิ์หรือว่าการทรงเจิมของพระเจ้ามาถึงชีวิตของเราหรือว่าการแตะต้องสัมผัสสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้พี่น้องเข้าใจเลยว่าสิ่งแรกคือการกลับใจหรือว่าการที่เราได้รับการปลดปล่อยจากพระเจ้า เปาโลได้เป็นตัวอย่างอาจารย์เปาโลได้เป็นตัวอย่างในการแตะต้องของพระเจ้าในการสัมผัสของพระเจ้าและการเปลี่ยนแปลงของพระองค์ที่เกิดขึ้นสำหรับชีวิตของเขา ถ้าเราอ่านหรือว่าพระวจนะคำของพระเจ้าก่อนหน้านั้นซาโลเป็นและเปาโลเป็นคนหนึ่งที่ ทำลายหรือว่าทำลายคนของพระเจ้าเป็นคนที่ต่อต้านผู้รับใช้เป็นคนที่เหมือน ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะก่อนหน้านั้นที่สเตเฟนตายเขาก็มีส่วนร่วม ในการตายของสเตเฟนเช่นกันพี่น้องครับสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าทำกับชีวิตของเขา ถึงแม้ว่า เขาจะเป็นคนที่ เกลียดหรือว่าทำลาย ผู้รับใช้หรือว่าคนที่เป็นลูกของพระเจ้าต่อต้านขัดขวางไม่อยากจะให้เขาก้าวหน้าแต่สิ่งหนึ่งที่พระเจ้าทำในชีวิตของเปาโลณ เวลานั้นพระเจ้าได้ แตะต้องเขา ผ่านทางไฟของพระเจ้าผ่านทางการทรงเจิมของพระเจ้าแตะต้องสัมผัสในท่ามกลางสิ่งเหล่านั้นที่เกิดขึ้นชีวิตของและอาจารย์เปาโลอาจารย์เปาโลได้ล้มลง และได้สัมผัสถึงพระเจ้า พี่น้องรู้ไหมครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในหัวข้อที่บอกว่าซาโลกลับใจ เขาได้เห็นถึงสิ่งที่เขาทำมันเป็นสิ่งที่ผิดพลาดและเป็นสิ่งหนึ่งที่ ไม่ดีและเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ พระเจ้าไม่พอพระทัยแต่สิ่งที่ผมอยากจะให้พี่น้องมองลึกลงไปกว่านั้น พระเจ้าได้แตะต้องเหนือชีวิตของอาจารย์เปาโลทำให้อาจารย์เปาโลได้กลับใจมาหาพระเจ้าทำให้อาจารย์เปาโลได้รู้ในสิ่งที่เขาทำคือมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องและเป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยแต่พระเจ้าทรงรักชีวิตของอาจารย์เปาโล การกลับใจ และการเจิมของพระเจ้าไฟของพระเจ้าไฟของพระเจ้าเข้ามาปลดปล่อยชีวิตอาจารย์เปาโลไฟของพระเจ้าได้ เจิมเหนืออาจารย์เปาโลอาจารย์เปาโลได้รับการปลดปล่อยจากพระเจ้าถ้าเราอ่านและต่อจากข้อ ในข้อที่5ได้กล่าวไว้ว่า ซาโลถามว่า พระองค์เจ้าข้าพระองค์ทรงเป็นผู้ใดพระองค์ทรงตรัสตอบขอว่าเราคือ ผู้ที่เจ้าข่มเหงบัดนี้จงลุกขึ้นไป ในเมืองและจะมีผู้ บอกให้เจ้ารู้ว่า เจ้าจะต้องทำประการใดสิ่งหนึ่งที่พระเจ้ากำลังให้อาจารย์เปาโลเรียนรู้ในการที่พระเจ้าจะนำชีวิตของเขาพระเจ้าจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาพระเจ้าจะให้เขาเป็นคนหนึ่งที่พระเจ้าจะใช้เขาในพันธกิจของพระเจ้าหรือว่าความและที่พระเจ้าจะใช้เขาให้เกิดผลยิ่งใหญ่ในชีวิตของเขาในการที่จะได้มีส่วนร่วมรับใช้ในการที่จะได้แบกกางเขนและติดตามพระองค์ไปด้วยความเชื่อ แต่สิ่งที่สำคัญมากที่สุด ที่ผมอยากจะหนุนใจหรือว่าท้าทายพี่น้องสมาชิกสำหรับชาวคือการทรงเจิมหรือว่าไฟของพระเจ้า เมื่อไฟของพระเจ้าสวนทับเราหรือว่าสัมผัสเราแตะต้องเราเราจะได้รับการปลดปล่อย เอเมนไหมครับพี่น้อง หากวันนี้เรามาด้วยความเจ็บป่วยฝ่ายร่างกายหรือว่าความเจ็บป่วยฝ่ายวิญญาณหรือว่าเรามาด้วยความทุกข์ที่เราแบก หรือว่าเรากำลังต่อสู้กับสิ่งที่เราเผชิญเกี่ยวกับความรู้สึกหรือว่าเรากำลังต่อสู้กับเหมือนกับเราต้องเอาชนะในสิ่งเหล่านี้ พี่น้องผมอยากให้พี่น้องเข้าใจว่าวันนี้เป็นเวลาที่ดีที่พระเจ้าจะปลดปล่อยคุณ พระเจ้าจะนำการเจิมของ พระเจ้าจะนำพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือว่าไฟของพระเจ้าเผาผลาญในสิ่งเหล่านี้แต่สิ่งที่สำคัญหรือว่าสิ่งที่มากที่สุดคือการที่เราได้เปิดใจกับพระเจ้ายอมให้พระเจ้าเข้ามาในชีวิตยอมให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาแตะต้องสัมผัสเรา เอเมนไหมครับพี่น้อง นี่เป็นจุดหนึ่งที่สำคัญมาก นี่เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เราได้ก้าวหน้าไปกับพระเจ้าจุดหนึ่งที่จะทำให้ชีวิตของเราได้เติบโตไปกับพระเจ้า ถ้าเรายอมให้ พระเจ้าเข้ามามีส่วนและเปิดใจให้พระเจ้า ชำระและให้พระเจ้าปลดปล่อยเราจากสิ่งที่ถ่วงชีวิตของเรา หลายคนเป็นคริสเตียนนานหลายคนบอกว่าเราเป็นคริสเตียน เรารักพระเจ้าเรารู้จักกับพระเจ้าหรือว่าเราเป็นคริสเตียนตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ แต่พี่น้องถามว่าเคยมีประสบการณ์กับพระเจ้าไหม เคยได้รับการแตะต้องจากพระเจ้าหรือเปล่า เคยได้รับการปลดปล่อยเมื่อมานมัสการรู้สึกตอนนมัสการรู้สึกว่า มีความสุข รู้สึกว่าได้รับการแตะต้องได้รับการสัมผัสหรือว่าพระวจนะคำของพระเจ้าที่มาถึงชีวิตของเราได้รับการ แตะต้องชีวิตของเรามีไหมพี่น้อง พี่น้องครับผมอยากจะถามพี่น้องจริงๆเวลานี้ใครบ้างตลอดชีวิตของเราที่ผ่านมา เราเคยมีประสบการณ์กับพระเจ้า เราได้รับการแตะต้องได้รับการสัมผัสมีไหมครับพี่น้อง ถ้ามีผมขอความกรุณาช่วยยกมือขึ้นหน่อย กี่คนที่ได้รับการแตะต้องจากพระเจ้า1 2 3 4 5เอเมนแต่พี่น้องอีกครึ่งหนึ่งที่ยังไม่ได้รับการแตะต้องนี่เป็นเวลาที่สำคัญที่พี่น้องผมอยากให้พี่น้องเปิดใจกับพระเจ้า ทำไมผมจึงพูดว่า พี่น้องคริสเตียนหลายคนที่บอกว่า เป็นคริสเตียนตั้งแต่อยู่ในท้องแม่แต่ยังไม่เคยมีประสบการณ์กับพระเจ้า เพราะจุดนี้ทำให้เราไม่ได้ก้าวหน้าไปกับพระเจ้า ทำให้ชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราอยู่กับที่ไม่ได้ก้าวหน้าสักทีเพราะอะไรเพราะการที่เราไม่ได้สัมผัสและการที่เรายังไม่ได้ลึกซึ้งกับพระเจ้า พี่น้องครับเช้าวันใหม่นี้ผมอยากจะหนุนใจและท้าทายพี่น้องจริงๆเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้เมื่อเราเรียนรู้ในการที่ยอมให้พระเจ้าหรือว่ายอมให้ ไฟของพระเจ้าแตะต้องหรือว่าสัมผัสชีวิตของเราเราจะได้รับการเปลี่ยนแปลงเราจะได้เห็นถึงสิ่งใหม่ๆเห็นถึงการจัดเตรียมเห็นถึงประตูพระพรของพระเจ้าจะเปิดออกในชีวิตของเรา สิ่งแรกที่พี่น้องจะได้รับสำหรับการที่เรายอมให้พระเจ้าเข้ามาเติมเต็มหรือไฟของพระเจ้าสัมผัสเราคือสันติสุขที่จะอยู่ข้างในเราจะพุกขึ้นพุกขึ้นและได้ทำให้เราได้มีสันติสุขในพระเจ้าอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ จุดเริ่มต้นของการเจิมของพระเจ้า ผมไม่อยากให้พี่น้อง แต่ละอาทิตย์มาโบสถ์ก็ แค่เป็นพิธีหรือว่าให้มันเสร็จไปในฐานะเราเป็นผู้เชื่อในฐานะเราเป็นลูกของพระเจ้า วันอาทิตย์เราต้องมาโบสถ์ แค่นั้นแต่ผมอยากให้พี่น้องมีประสบการณ์ที่ดีกับพระเจ้า ได้เห็นถึงการอัศจรรย์ของพระเจ้า ได้เห็นถึงการเปิดประตูได้เห็นถึงการอวยพรที่มาจากพระเจ้าและสามารถที่จะได้แบ่งปันให้กับคนอื่นได้ในสิ่งที่พระเจ้าทำ ถ้าผมยืนอยู่ข้างหน้าผมบอกว่าพระเจ้าดีนะพระเจ้ารักษาคุณได้พระเจ้าปลดปล่อยคุณได้พระเจ้าช่วยคุณได้พระเจ้าสามารถที่ช่วยคุณได้ทุกอย่างแต่ถ้าคุณไม่มีประสบการณ์กับพระเจ้า ถ้าคุณยังไม่ได้รับการแตะต้องจากพระเจ้ามันก็เหมือนกับคำพูดของผมก็เป็นแค่ลมปาก ไม่ได้เห็นถึง สิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆแต่พี่น้องถ้าพี่น้องเข้าใจและถ้าพี่น้องสัมผัสและเจิมและได้รับการแตะต้องจากพระเจ้า นั่นเป็นจุดหนึ่งที่จะทำให้พี่น้องเข้าใจจริงๆว่ามันเป็นสิ่งที่ พระเจ้าแตะต้องเราจริงๆและพระเจ้าสามารถที่จะทำได้หลายๆอย่างวิธีทางของพระเจ้าหลายๆอย่าง เพราะพระเจ้าคำของพระเจ้าในพระธรรม กิจการหรือว่าหลายๆตอน ได้ให้เราเห็นถึงตัวอย่างในการที่เมื่อการทรงเจิมของพระเจ้าเมื่อการทรงสถิตเมื่อไฟของพระเจ้าเข้ามาการปลดปล่อยจะเกิดขึ้นสิ่งหนึ่งที่ผมได้เห็นและสิ่งหนึ่งที่ผมได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอีกตอนหนึ่งก็คือตอนที่ เปาโลกับศิลาที่ติดอยู่ในคุกแต่ในช่วงเวลาที่เขานมัสการพระเจ้าในค่ำคืนนั้นในการที่เขาได้เรียกร้องกับพระเจ้าเขามีความชื่นชมยินดีในพระเจ้าเขาได้อธิษฐานทูลก่อนพระเจ้าถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ในสถานการณ์แห่งความลำบากอยู่ในสถานการณ์แห่งความตกอับ แต่เขา ยังยืนหยัดในพระเจ้าเขาต้องการและเรียกร้องจากพระเจ้าพี่น้องเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับเกิดการเคลื่อนไหวของพระวิญญาณบริสุทธิ์เกิดการอัศจรรย์เกิดขึ้นสิ่งต่างๆในคุกได้รับการปลดปล่อยจากพระเจ้าประตูคุกได้เปิดออกโซ่ที่ตวงอาจารย์เปาโลกับศิลาได้รับการปลดปล่อยเช่นกันพี่น้องสิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นถ้าเราไม่เปิดใจกับพระเจ้าถ้าเราไม่ยอมให้พระเจ้าเข้ามามีส่วนและไฟของพระเจ้าแตะต้องเรา พี่น้องอยากจะเป็นเหมือนเดิมไหมครับ อยากจะเป็นคริสเตียนเหมือนรถไฟไหมครับ ถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่าง สบายสบายไหมครับพี่น้อง เวลานี้ยิ่งเราต้องเผชิญอะไรหลายๆอย่างในชีวิต ยิ่งเราต้องเข้าหาพระเจ้า อยากให้พี่น้องมั่นใจในพระเจ้าและ ทบทวนดูพระวจนะคำของพระเจ้าแต่ละตอนแต่ละตอนในชีวิต และเมื่อเราอ่านในพระวจนะคำของพระเจ้าพระเจ้าทำหลายๆอย่าง พระเจ้าทรงทำการอัศจรรย์แต่ละอย่างแต่ละอย่างที่เกิดขึ้น ผมไม่อยากจะให้การอัศจรรย์ของพระเจ้าในพระวจนะคำของพระเจ้าที่ได้บันทึก จบเพียงแค่นี้ แต่ผมอยากจะให้มันเกิดขึ้นกับชีวิตจริงของพี่น้องเอเมนไหมครับพี่น้อง พี่น้องจะได้รับการปลดปล่อยจากพระเจ้า หากวันนี้คุณมาด้วยการที่คุณแบกความทุกข์ แบกภาระ แบกความเจ็บป่วย แบกสิ่งที่คุณพระเจ้า ทำยังไงดีพระเจ้า เรายังไม่มีคำตอบ พระเจ้าประตูจะเปิดเมื่อไหร่ สิ่งเหล่านี้เราแบกมานานแล้ว บางคนอาจจะแบกเป็นปีๆโดยการที่ไม่ได้รับการปลดปล่อย แต่พี่น้องต้องเชื่อว่าวันนี้จะเป็นอีกวันหนึ่งที่พระเจ้าจะปลดปล่อยคุณจากสิ่งเหล่านั้น หรือว่าบางคนอาจจะมาด้วยความเจ็บป่วยทางกาย ที่ต้องเจ็บ เจ็บเจ็บทำไมกินยาแล้วไม่หายทำไม ไปหาหมอแล้วก็เหมือนเดิมทำไมยังเดิมเดิมทุกอย่าง หรือว่าบางคนอาจจะมีบาดแผลทางใจ โดยการที่ยังไม่ได้รับการปลดปล่อย แต่พี่น้องผมอยากจะท้าทายหนุนใจพี่น้องว่าวันนี้จะเป็นวันแห่งการปลดปล่อยเอเมนไหมครับพี่น้อง จะเป็นวันแห่งการปลดปล่อยชีวิตของเราเราจะไม่ได้จมอยู่กับ โซ่ตวง ที่ตวงชีวิตของเราหรือว่าผูกมัดเราทำให้เราไม่ได้ก้าวหน้าไปกับพระเจ้า สักที ทำให้เราถอยหลังจากพระเจ้าหรือว่าทำให้เราหมดกำลังใจในการที่จะต่อสู้หมดกำลังใจในการที่ก้าวหน้าไปกับพระเจ้าแต่สิ่งนี้พระเจ้าผมเชื่อว่าพระเจ้าจะนำการปลดปล่อยเกิดขึ้นนำการเจิมของพระเจ้าเมื่อการเจิมของพระเจ้าเหมือนกับที่พระเจ้าเจิมเหนือ อาจารย์เปาโลการเปลี่ยนแปลงจึงเกิดขึ้นความใหม่สดจึงเกิดขึ้นจากคนที่ต่อต้านพระเจ้าจากคนที่ ทำลายผู้รับใช้ของพระเจ้ากลับกลายเป็นคนที่เอาจริงเอาจังกับพระเจ้ากลับกลายเป็นคนที่แบกกางเขนและติดตามพระองค์ ยอมตายเพื่อพระเจ้า เราอาจจะไม่ถึงขั้นที่ยอมตายเพื่อพระเจ้าแต่ผมจะขอให้พี่น้อง ยอมที่จะให้พระเจ้าเข้ามามีส่วนในชีวิตของเรา ผมไม่อยากจะให้พี่น้อง แบกภาระหรือว่าความรู้สึกหรือว่าผมต้องช่วยตัวเอง ผมต้องผ่านไปได้แต่ผมอยากจะให้พี่น้องฝากภาระของคุณไว้กับพระเจ้า และจนเดินไปกับพระเจ้า และเชื่อในพระองค์ อย่าหยุดที่จะก้าวไปกับพระเจ้า เอาลองสักตั้งครับพี่น้อง มันเป็นเวลาอีกเวลาหนึ่งที่เราจะ ก้าวผ่าน สิ่งที่กำลังขัดขวางเรา อยากจะหนุนใจท้าทายพี่น้องสำหรับวันนี้พี่น้อง อยากจะให้เรามั่นใจในพระเจ้า อยากจะให้เราเชื่อในพระองค์ เชื่อในการแตะต้อง เชื่อในการสัมผัสของที่มาจากพระเจ้าที่ผมพูดเมื่อกี้ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่คุณแบกเวลานี้ จงบอกกับตัวเองว่า เราไม่ใช่พระเจ้า เราไม่สามารถที่จะควบคุมทุกอย่างได้เราเป็นเพียงแค่มนุษย์คนหนึ่งที่มีขีดจำกัดในการที่จะ รับผิดชอบ ไม่ใช่ว่าเราปาดความรับผิดชอบของเราที่เรามีเราปาดให้กับพระเจ้าแต่พี่น้องต้องเข้าใจว่าเราไม่สามารถที่จะควบคุมทุกอย่างได้ หรือว่าเราไม่สามารถที่จะทำทุกอย่างได้แต่เราสามารถที่จะทำในส่วนหนึ่งในความรับผิดชอบของเราที่ทำได้คือเราทำให้ดีที่สุด ไอ้ส่วนที่เหลือให้พระเจ้าจัดการ ส่วนที่เหลือให้พระวิญญาณบริสุทธิ์หรือว่าให้ไฟของพระเจ้าเป็นผู้ที่จัดการหรือว่าเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง เราไม่อาจสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างให้ดีหมดแต่พระเจ้าเท่านั้นที่จะเปลี่ยนแปลงพระเจ้าเท่านั้นที่จะนำความใหม่สดพระเจ้าเท่านั้นที่จะนำสิ่งใหม่ๆในชีวิตของเราที่ดีเกิดขึ้น และพระเจ้าเท่านั้นที่จะนำเราไปถึงพระพรของพระเจ้าพี่น้องผมอยากจะให้พี่น้องมีสันติสุขในพระเจ้าและอยากจะให้พี่น้องมีความชื่นชมยินดีในพระเจ้าบอกกับตัวเองว่าเราจะมีความชื่นชมยินดีในพระเจ้า เราจะมีความชื่นชมยินดีในพระเจ้า เราจะมีความหวังในพระองค์ ไม่ว่าสถานการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา แต่เรายังเชื่อมั่นในพระเจ้า เอเมนไหมครับพี่น้อง พระเจ้าจะปลดปล่อยเราจากจุดนั้นผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าการที่พระเจ้าจะนำการปลดปล่อยหรือว่าการอัศจรรย์ที่พระเจ้าจะทำนั้นจะทำให้เราได้มั่นใจในพระเจ้าจะทำให้คริสตจักรหรือว่า ตัวเราเองจะได้เกิดผลไปกับพระเจ้าคริสตจักรของเราจะไม่เป็นคริสตจักรที่อุ่นๆอีกต่อไปแต่คริสตจักรของเราจะเต็มเปี่ยมด้วยไฟของพระเจ้าเต็มเปี่ยมไปด้วยการทรงสถิตที่มาจากพระเจ้าเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังทุกคนที่เข้ามาหาพระเจ้าแต่ละอาทิตย์จะมีความหวังในพระเจ้าทุกคนที่เข้ามาหาพระเจ้าจะมีความร้อนรนในพระองค์จะอุทิศตัวเพื่อพระเจ้านั่นเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเห็นและอยากจะให้เกิดขึ้นและผมเชื่อว่าต้องเกิดขึ้นแน่นอนเมื่อเราเปิดใจกับพระเจ้า พี่น้องครับผมอยากจะให้พี่น้องเข้าใจในจุดๆนี้และผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่า มันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราก้าวหน้าไปกับพระเจ้าเมื่อไฟของพระเจ้าเข้ามาเมื่อไฟของพระเจ้าเข้ามาแตะต้องหรือว่าเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่าง ผมเคยพูดคุยกับหลายคน ที่บอกว่า บางครั้ง ไม่รู้ว่าชีวิตของเรา จะไปยังไงต่อหรือว่าเราจะทำยังไงในการที่จะก้าวหน้าไปกับพระเจ้าแต่ผมอยากจะให้พี่น้องเข้าใจและอยากจะให้พี่น้องมองไปในสิ่งที่พระเจ้าทำกับ คนของพระเจ้าในสมัยหรือว่ายุคในพระคัมภีร์ได้บันทึกถ้าเราอ่านพระวจนะคำยิ่งเราอ่านยิ่งเราจะเข้าใจยิ่งเราอ่านยิ่งเราจะทำความเข้าใจในแต่ละจุดแต่ละจุดที่พระเจ้าทรงทำเราจะมั่นใจในพระเจ้ามากยิ่งขึ้นพี่น้องครับแล้วก็ผมก็อยากจะท้าทายพี่น้องเช่นกันในการที่จะใช้เวลากับพระเจ้าและเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราเกิดผล ผมไม่อยากจะเราเป็นเหมือนเดิมอีกต่อไปอยากจะให้เรามีความชื่นชมยินดีในพระเจ้าและมีความหวังในพระองค์สิ่งนี้ผมอยากจะหนุนใจท้าทายพี่น้อง สำหรับเช้าวันใหม่นี้สำหรับพระวจนะคำของพระเจ้าเกี่ยวกับไฟหรือว่าการทรงเจิมของพระเจ้าผมจะไม่พูดเยอะวันนี้ผมพูดเพียงแค่นี้แต่ผมอยากจะให้พี่น้องเข้าใจว่า วันนี้ จะเป็นวันแห่งการปลดปล่อยที่มาจากพระเจ้า ผมอยากจะท้าทายพี่น้อง ที่นั่งที่นี่ทุกคน อยากจะให้เรามองที่ตัวเรา อยากจะให้เวลาที่เหลือนี้อยากจะให้พี่น้องเต็มที่กับพระเจ้า อะไรบ้างที่คุณต้องการจากพระเจ้า ที่ผมพูดเมื่อกี้ ในการปลดปล่อย พี่น้องครับ เวลานี้เป็นเวลาที่สำคัญมาก ผมอยากจะให้พี่น้องเปิดใจกับพระเจ้าแล้วก็ ยอมให้พระเจ้าเข้ามา อีกอย่างหนึ่งคือ ดูในสิ่งที่พระเจ้ากำลังทำ และพี่น้องที่ยังไม่มีประสบการณ์กับพระเจ้า วันนี้จะเป็นวันแรกที่คุณจะได้สัมผัสถึงการทรงเจิมของพระเจ้าเอเมนไหมครับพี่น้อง ครับพี่น้องอยากให้พี่น้องลุกขึ้นครับ วันนี้ผมจะไม่แบ่งปันยาวแต่ผมจะให้พระวิญญาณนำเรา ผมอยากจะให้การทรงสถิตของพระเจ้าคอยขับเคลื่อนชีวิตของเรา อยากจะเชิญทีมนมัสการที่กลับขึ้นมาพี่น้องครับอยากจะให้พี่น้อง เต็มที่กับพระเจ้า หลายคนที่เคยมีประสบการณ์กับพระเจ้า วันนี้คุณจะมีมากยิ่งขึ้น หลายคนที่ต้องการที่จะมีประสบการณ์กับพระเจ้าไม่ว่า ในการปลดปล่อยที่พระเจ้าจะปลดปล่อยคุณ หรือว่าการแตะต้องการสัมผัส วันนี้จะเป็นวัน แห่งการ อัศจรรย์และจะเป็นวันแห่งการปลดปล่อย ฮาเลลูยาชาตาบูรเชติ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 กาบูรชาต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 าพระเจ้าเราขอพระองค์ทรงนำเราในเช้าวันใหม่นี้พระเจ้า ให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ และบรรยากาศเหล่านี้ขอพระเจ้าเป็นผู้ที่ ทำ ในหน้าที่ความรับผิดชอบของเราส่วนหนึ่งแต่ส่วนที่เหลือพระเจ้าเป็นผู้ที่จัดการ ไม่ว่าพระเจ้าจะพูดกับคน ไม่ว่าพระเจ้าจะแตะต้อง ไม่ว่าพระเจ้าจะรักษา ขอไฟของพระเจ้าทรงสวนทับและเจิมสถานที่นี้ เจิมพระบิดาพระเจ้าขอจะมีไฟการปลดปล่อย ไฟการเยียวยาและไฟการรักษา พี่น้องไม่มีอะไรมากมายพี่น้อง แต่เวลานี้ผมอยากให้พี่น้อง ที่ยังไม่เคยแตะต้องสัมผัสกับพระเจ้าขอเชิญที่จะขึ้นมาข้างหน้า พี่น้องผมไม่อยากจะให้เราคิดถึงคนอื่นแต่ให้เราคิดถึงตัวเราว่า เราอยากได้รับอะไรจากพระเจ้าหรือเปล่าวันนี้ และวันนี้ก็เป็นเวลาที่ดีเหมือนกันที่พระเจ้าจะพูดคุยกับเรา และพระเจ้าจะสัมผัสชีวิตของเรา เชิญเลยครับพี่น้อง ไม่ต้องอายไม่ต้องคิดถึงคนอื่นแต่เราคิดถึงตัวเราเองว่าเราอยากมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้ามากยิ่งขึ้นหรือเปล่าหรือว่าเราต้องการการสัมผัสที่มาจากพระเจ้า มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเราจะมีประสบการณ์ที่ดีกับพระเจ้าเราจะก้าวหน้าไปกับพระเจ้าเราจะมีชีวิตที่ใกล้ชิดกับพระเจ้ามีชีวิตเต็มเปี่ยมไปเต็มล้นด้วยไฟของพระเจ้าเต็มล้นด้วยการอัศจรรย์ที่พระเจ้าจัดเตรียมให้กับเรา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ชาตาตาผมเชื่อว่าพี่น้องที่นี่พระเจ้าต้องการสัมผัสแต่พี่น้องอย่าอายในสิ่งที่เราทำเพื่อพระเจ้า อย่าอายในสิ่งที่เรากำลังอุทิศตัวเพื่อพระเจ้า